มาออกแล้ว ขอหน้าเน เลโลเบนเป็นตัวนำ เงินเพิ่มพูนที่สอง ก็ไม่รู้สินะที่สาม น้องบิงเบงที่สี่ ซิมพีลานเวที่ห้า ต่อไปเป็นน้องเนย ที่โค้งไปสามเงินเพิ่มพูนเป็นตัวนำ คู่กับก็ไม่รู้สินะ น้องบิงเบงที่สาม ซิมพีลานเวที่สี่ เลโลเบนที่ห้า ต่อไปเป็นน้องเนยคันที่แมน ที่โค้งไปสองออกทางตรงก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำ เงินเพิ่มพูนที่สอง น้องเนยที่สาม ขณะนี้ก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำคอสมิกวันเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คอสมิกวันเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คอสมิกวันเป็นตัวนำ ขณะนี้พิพิกาเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขณะนี้เลโลเบนเป็นตัวนำ เงินเพิ่มพูนที่สอง ก็ไม่รู้สินะที่สาม น้องบิงเบงที่สี่ ซิมพีลานเวที่ห้า ต่อไปเป็นน้องเนย ที่โค้งไปสามเงินเพิ่มพูนเป็นตัวนำ คู่กับก็ไม่รู้สินะ น้องบิงเบงที่สาม ซิมพีลานเวที่สี่ เลโลเบนที่ห้า ต่อไปเป็นน้องเนยคันที่แมน ที่โค้งไปสองออกทางตรงก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำ เงินเพิ่มพูนที่สอง น้องเนยที่สาม ขณะนี้ก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำคอสมิกวันเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คอสมิกวันเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คอสมิกวันเป็นตัวนำ ขณะนี้พิพิกาเป็นตัวนำ
ไม่เห็นแต่เห็นคนซื้อ
ไม่ใช่อย่าพึ่งไม่ได้ เพราะว่าม้าเขาไม่ไม่อย่าพึ่งกับเรา อ๋อม้าห้ามอย่าพึ่ง
ก็ไม่รู้สินะ หมายเลขสิบสามที่สามสิงห์สายฟ้าหมายเลขสี่ที่สี่ น้องเนยหมายเลขสองที่ห้า ชาผู้ขี่ม้าคันทรีแมนหมายเลขหนึ่ง นายพรมงคลผู้ขี่ม้าพรในใจหมายเลขแปด และนายสาครผู้ขี่ม้าก็ไม่รู้สินะหมายเลขสิบสามในเที่ยวที่สอง